ครับก็ในยุคสมัยหนึ่งนะครับก็เชื่อว่าทุกคนก็คงรู้จัก อุปกรณ์ถ่ายภาพที่เรียกว่ากล้องฟิล์มนะครับก็ซึ่งยี่ห้อที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะเป็นกล้อง Gudak ซึ่งเมื่อไรก็ตามที่เราถ่ายภาพครับไม่สามารถดูภาพได้ทันทีดังเหมือนกับกล้องในปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องนำไปผ่านกระบวนการเข้าแลบล้างฟิล์มแล้วก็ถึงจะออกมาเป็นอัลบั้มภาพครับซึ่งก็เป็นเสน่ห์การถ่ายภาพที่ยังเป็นที่จดจำของคนในยุคนั้นนะครับ ก็แม้ว่า Technology ต่างๆจะล้ำหน้าไปมาก แต่ทุกคนก็ยัง นึกถึงในอดีตที่กลุ่มคนมีกลุ่มคนสะสมแผ่นไวนิลเก็บรถเก่าสะสมโปสการ์ดหรือของเล่นสังกะสีอะไรพวกนี้เป็นเพราะหลายๆอย่าง Technology บางอย่างก็ไม่สามารถแทนที่ได้ <coughs> ในปัจจุบัน Application ถ่ายรูปต่างๆอย่างเช่น Analog Camera ก็เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่ชอบแอปนี้เพราะว่ามัน option เยอะเกินไปมีหลาย Filter จนว่าสับสน แต่ว่าล่าสุด <coughs> ก็จะมีแอปถ่ายรูปที่ เริ่มได้รับความนิยมสูงมากในช่วงนี้ก็คือแอปที่ชื่อว่า Gudak ครับซึ่งแอปนี้เป็นผลงานของบริษัทสตาร์ทอัพน้องใหม่จากเกาหลีครับที่ชื่อว่า Skillbar กล้อง Gudak ครับได้การรับออกแบบมาโดยมุ่งเน้นไปที่ เน้นในการสื่อถึงช่วงเวลาที่เราสามารถจดจำได้เป็นเวลานานเพราะไม่ว่าภาพมันจะสวยงามแค่ไหนก็เป็นเพียงความทรงจำของสิ่งบางอย่างในชีวิตเท่านั้นหรือเป็นเพียงของสะสมประเภทโฮมเมดเท่านั้นแอปนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความทรงจำในช่วงระยะเวลาต่างๆโดยไม่มีคุณสมบัติดูรูปภาพได้ทันทีเหมือนกล้อง digital ทั่วไป และลดคุณสมบัติ ช่องมองภาพแบบเดิมให้เหลือช่องเพียงเล็กน้อยสำหรับการถ่ายภาพครับ ตัวแอปมาพร้อมกับฟีเจอร์หลายอย่างมากมาย อย่างแรกก็คือจำลองมาจากกล้องกระดาษใช้แล้วทิ้งเริ่มตั้งแต่หน้าแรกของแอปรวมถึงการใช้งานซึ่งแอปนี้สามารถถ่ายภาพได้ทั้งหมดเพียงแค่24ภาพเท่านั้น เหมือนม้วนฟิล์มจริงๆนะครับแถมถ่ายแล้วคุณยังไม่สามารถเห็นภาพที่ถ่ายได้ทันทีจะต้องส่งภาพที่ ส่งภาพที่ถ่ายไปยังห้องแลบในแอปและต้องรอเวลา3วันถึงจะเห็นภาพทั้งหมดที่ถ่ายไว้ได้ เหมือนสมัยก่อนที่เราต้องเอาฟิล์มไปล้างอัดที่ร้านครับ <coughs> วิธีใช้ต่างๆก็ตามในรูปเลยครับจะมีอยู่ทั้งหมด5ฟังก์ชัน <coughs> แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างของแอปนี้ก็คือภาพที่ถ่ายได้เหมือนเราถ่ายได้ด้วยฟิล์มจริงๆซึ่งใครที่ถ่ายได้ครบ24รูปแล้ว อยากจะถ่ายภาพใหม่ต้องรอถึง12ชั่วโมงถึงจะเปลี่ยนฟิล์มม้วนใหม่เข้าไปได้ครับ หมายความว่าเวลาคุณกดถ่ายแต่ละครั้งจะต้องจัดองค์ประกอบและมุมให้ดีเพราะว่าคุณต้อง มีจำกัดการถ่าย <coughs> แล้วก็ Gudak Camera ยังมีเอฟเฟกต์หรือ Filter ที่ให้สุ่มรูปภาพของเรามีเอฟเฟกต์เหมือนแสงรั่วเหมือนที่พบในกล้องถ่ายภาพแบบใช้แล้วทิ้งในสวนสนุกอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นแอปที่มีไอเดียที่แปลกใหม่ครับเล่นกับความรู้สึกและอารมณ์ได้เป็นอย่างดี <coughs> ก็คือความสนุกของมันก็คืออยู่ที่การรอคอยและลุ้นตอนให้เราได้เห็นภาพทั้งหมดครั้งแรกเสมือนกับการใช้ฟิล์มสมัยก่อนเลยครับ <coughs> ก็ แอปถ่ายภาพ Gudak บน iPhone นี้ <coughs> ก็ มีค่า ไม่ได้ดีให้โหลดฟรีครับมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 0.99 เหรียญสหรัฐแล้วก็มีให้โหลดเฉพาะใน iPhone เท่านั้น <coughs> ครับก็ขอจบการรายงานเท่านี้ครับ